สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะ FC ค่ะเช้าบ่ายวันที่ 5 มิถุนายน 2568 นะคะ วันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน สักครู่นะคะทุกคน เด่นเราไปดูก่อนนะคะทุกคนวันที่ 4 เด่นรอบเช้านะคะ ทุกคนขาใจให้เด่นอยู่ที่ 3 และ 1 ทุกคน รอบเช้ามา 1 2 2 1 6 นะคะ ทุกคนขา สักครู่นะคะทุกคนมาคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคน 1661 ใจก็คิดสูตรไปด้วยนะคะ ทุกคนใจลืมเนาะพี่น้องเฮ็ดหลายอย่างหลายได้พี่น้องค่ะ มาคู่ตัวเด่น 1661 นะคะ รอบบ่ายใจให้ 6 และ 5 มา 4 3 1 0 4 มาเข้า 3113 รอบเช้าทุกคนดูเป็นคู่ตัวเด่นอีกต่างหาก แล้วก็มาเลขเด่นประจำวันมาเลข 4 นะคะ รอบเช้ารอบบ่ายเลขรอบเช้า 4 กับ 9 หลุด รอบบ่ายมาแต่เลข 4 ค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวัน เอา เขาบ่สามารถได้ทราบได้อีหลีนั่นนะพี่น้องว่าเพิ่นสิเข้าหรือเพิ่นสิหลุด มาต่อค่ะทุกคนวันที่ 5 ขอให้ท่านโชคดีถ้าท่านชอบนะคะ สำหรับวันที่ 5 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ 2 และ 6 มาดูคู่ความน่าจะเป็น 2 4 4 2 2 5 5 2 2 0 0 2 2 1 1 2 2 6 6 2สักครู่ค่ะทุกคน 2 8 8 2 6 ค่ะ 6 4 4 6 6 5 5 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 3 3 6 6 7 7 6 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4 และ 5 นะคะ 4 ค่ะ 4 2 2 4 4 6 6 4 4004 เอาพี่น้อง 0440 เมื่อวานนี้มาแล้วทุกคนไม่ชอบตัดออกได้แน่นะคะ 4334 4114 4884 5445 5225 5665 5005 55 5115 ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 2645 นะคะ FC ค่ะ 2442 2552 2662 6446 6556 4 กับ 5 4224 4664 5445 5225 5665 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ 5 กับ 0 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 เลข 5 กับเลข 0 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้า 2 และ 6 เด่นประจำวัน 5 และ 0 เป็น 2552 20 02 นะคะ ทุกคนติดคู่ตัวเด่น 2552 6 ค่ะ 6556 6006 ติดคู่ตัวเด่น 6556 4 กับ 5 และ 5 กับ 0 เป็น 4554 4004 ติดคู่ตัวเด่น 5445 4554 นะคะ 5 ค่ะ 5550 ติดเลขเด่นประจำวัน เลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นจังใดแน่พี่น้อง มักบ่ค่ะ <laughs> มักก็ตามต่อได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะพี่น้อง แอดมินก็เสียงหมดแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะบัดใดเนาะสิฮอดสิ้นเดือนมิถุนายนนี่สิได้เซาลงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ หุ้นที่ใจวางทุกหุ้นใจจะหยุดลงนะคะ ทุกคนไม่มีเวลาพักผ่อนเลย พี่น้องคะมาเฮ็ดงานเมืองนอกอะมันอยากได้หลายมันบ่ไหวนะคะ ทุกคนก็ไปลงในกลุ่มแทนนะคะ ทุกคนจะไม่ได้พูดนะคะ จะเขียนเอาถ้าใครอยากตามก็ตามไปได้นะคะ ทุกคนคอมเมนต์ถาม ID ได้ที่ใต้คลิปนะคะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันนี้วันที่ 5 มิถุนาใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขทุกคนพี่น้อง สวัสดีจ้า